สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดียามเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ได้นัดพี่น้องพี่น้องคนที่บ่มีข้าวกินเนาะนัดไว้แปดโมงเช้าพี่น้องให้เพิ่นมาเอาข้าวข้าวก็เป็นของไอพรเนาะเหลืออยู่เจ็ดกระสอบหลังจากมื้อนั้นก็ได้แจกไปแล้วมื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ไปหาครอบครัวที่เพิ่นขาดแคลนแล้วก็บอกให้เพิ่นมาเอาคันบ่าวแพงสิเอาไปส่งผัดไกลเนาะ มื้อนี้ก็มีแม่ไอ้ค่ำเนาะแล้วก็มีพี่น้องไอ้ค่ำแหน่มาก็ขอขอบมกขอบใจเด้อทางไอ้พรอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะที่ซอยเหลือเขามาเขาน้ำซ้ำปลาซอยเหลือคนทุกข์คนยากคนที่อึดเขาเนาะก็ขอให้อ้ายมีความสุขและก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อมื้อนี้ก็กำลังสิเข้าไปพี่น้องบ่แพงก็ตื่นมาก็อาบน้ำซักเสื้อซักผ้าแล้วแล้วก็สิเข้าไปบ้านไปหาป้าเมาพุ่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแปดโมงแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็คือสิเข้าไปเลยแหละ คือสิไปรออยู่บ้านหรือว่าบ่าวแพงไปสิได้รอเพิ่นหรือว่าเพิ่นสิได้รอบ่าวแพงเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องข้าวก็เหลืออยู่เจ็ดกระสอบนั่นแหละพี่น้องก็บ่าวแพงก็บอกเจ็ดครอบครัวเนาะให้มาครอบครัวละคนคนที่อึดข้าวมีแม่ไอ้ค่ำแน่แล้วก็น้องไอ้ค่ำเอื้อยไอ้ค่ำเนาะสามครอบครัวแล้วก็มีสาวนกแน่สาวนกก็อึดข้าวคือกันพี่น้องแล้วก็มีแม่ใหญ่แม่ใหญ่หยังน้อลืมชื่อเพิ่นแหละพี่น้องอยู่ในบ้านนาโมงนี่แหละก็ต่อไปก็หลังจากของไอ้พรแล้วก็อาจสิเป็นของป้าเมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นของคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์ไอ้ทางต่างประเทศ คุณแม่ใจดีทางต่างประเทศเพิ่นก็ซื้อซอยป้าเมาหลายสอบคือกันพี่น้องแต่ของแม่เพิ่นบ่ทันได้แจกออกเนาะบัดนี้ก็รอของไอ้พรเบิดแล้วก็สิต่อของคุณแม่เพิ่นเลยก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ซอยซื้อข้าวปลาเมาแล้วก็ให้ทีมงานไปแจกให้คนที่บ่มีกินหรือว่าคนขยันสู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะถ้าคุณแม่เพิ่นนี่เพิ่นให้ให้คนสู้ชีวิตเพิ่นว่าคนขยันสู้ชีวิตเนาะเพิ่นว่าก็ขอขอบบุญขอบคุณไปยังทุกท่านเด้อที่ซอยเหลือเข้ามาเนาะเพราะว่าปีนี้โอ้ยแล้งพี่น้องแล้งปีนี้บ่แพงว่าผลสิดีปีนี้แห้งก็แล้วพี่น้องกะบ่แพงสิตายเบิดแหละจมแนวใดก็บ่ตกพี่น้องบาดนี้ <laughs> บ่แพงเมื่อยจมแล้วพี่น้องฝนบ่ตกจักเทื่อนี่ก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มเด้อพี่น้องเด้อตอนฮอดเฮือนป้าเมาเนาะว่าสิครอบครัวใดแน่สิเพาะภายแน่เนาะพี่น้องภายแน่สิมาเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้ม ตอนนี้ก็มาใกล้สิครบแล้วพี่น้อง มีพ่อสาวนกแล้วก็มีเอื้อยทองมีแล้วก็มีแม่ไอ้คำผู้แม่ไอ้คำอยู่พู้นพี่น้องแม่ไอ้คำก็มาแล้ว ตอนนี้ก็รอป้าเมา รอป้าเมาเพิ่นยังล้างถ้วยล้างจานอยู่เรือนอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากแล้วบ่าวแพงก็สิเข้าไปพู้ไปบ้านแม่น้องลิงไปเข้าบ้านประตูกับเคยเฒ่ากับกัปตันพี่น้องเคยเฒ่ากับกัปตันน่ะไปเฮ็ดก่อนแล้วบ่าวแพงก็มาเอาข้าวให้เพิ่น หลังจากเอาข้าวให้เพิ่นแล้วก็สิไปซอยกัปตันอยู่พู้นแหละพี่น้อง ซอยกัปตันเข้าบ้านประตู หรือว่าเข้าตะนางเหล็กให้แม่น้องลิงพี่น้องอยู่บ้านน้องห้อยปังพู้นแหละ มาเบิ่งพี่น้องมีไผมาแหน่
บอสบอสมาพี่
เจ้าแพ
สบายดีพี่น้อง
ทางนี้ก็มา แม่ค่ำก็มา
สบายดี
ถาป้าเมาพี่น้องเอ้ยมานั่งพับถาป้าเมา พากันมาถาเอาข้าว
มันน่ะตั้งนะคะคือว่าประมาณ
มีแม่เพิ่นแล้วก็เอื้อยเพิ่นน้องเพิ่นพี่น้อง เอื้อยได้เนาะ เอื้อยแม่นบ่
น้อง น้อง
น้องเออ
น้องสาวหล่ะ
เออน้องเบิดพี่น้อง สามครบ
ชื่อก็ชื่อหล่ะ
เออ
น้องก็น้องหล่ะ
น้องก็น้องหลาชื่อก็ชื่อหลา
สาวไอ้คำ
ละสาวไอ้คำบ่
จ้า
เป็นละสาว
บอสจ้า บอสได้
ทางนั้นก็โอ้มาแล้ว
ตื่นมาแล้วบ่เห็นเคยเฒ่า
คือเฒ่าไปแต่เช้าพู้น
เคยเฒ่าไปเฮ็ดงานแล้วคอยหากระตื่น
มีพ่อสาวนกพี่น้องแล้วก็มี พ่อสาวนกก็มานั่งท่าลูกสาวเพิ่นบ่ได้มาลูกสาวไปเสียหญ้ามันไปรับจ้างพี่น้องรับจ้างเสียหญ้ามัน ก็มี ครอบครัวแม่เอื้อยเก้าพี่น้อง เพิ่นก็อึดข้าวคือกัน ตอนนี้ท่าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยท่าคนมาเปิดเหล้า <laughs> ท่าอยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็มาแล้วพี่น้องป้าเมามาแล้วตอนนี้
อิงตาม
ไปะ มาเล่าพี่ ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจเด้อหลายๆเด้อทางไอพรเนาะ
อัน
เนี่ย
อะไร เราจะว่าอัน
ไปหาเราไปเปิดเหล้าหาป้าเมา ว่านนี่ว่าอยากแจกพี่น้องแต่ว่ามันมันพระมันศีลเนาะศีลดับ ก็เลยไขเหล้าบ่ได้
อยากให้แม่อัน เอาอันน่ะมาเด้อรถเข็นเด้อ รถเข็นเอาให้แน่ผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงบ่แบกติ
อืม มาพี่น้องมาโอ้จักคนนี่
มื้อนี้น่ะสิครบ เจ็ดบ่หรือหกนี่
นับเบิ่งดูประมาณ
หนึ่งสอง สามหก
หกครอบครัว
หกครอบครัวยังอีกผู้หนึ่งได้แพง
ยังอีกผู้หนึ่งบ่ แม่เฒ่า
เอาจังซี่อันผู้หนึ่งค่ะเกิดยังบ่มา
ยังบ่มา
แม่ยายหั่นเด้แม่ยายตั้งมา
แม่ใหญ่ อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นเสนอมาว่าเพิ่นก็เบิดบ่มีก็แม่นอยู่เพิ่นบ่มีข้าวกินมีแต่ลูกเอามาส่งให้
อ๋อ
ก็ให้เพิ่นไปเลยเด้อบ่แพงข่อยว่าถ้าบ่แพงมาก่อนเด้อข่อยว่า
โดย
ก็ให้เพิ่นไปเลยเนาะ
โดยโดย โดย
จังสิได้จบเลยเนาะของอันไอพรเนาะ
โดย
เอาไปอันเตื้อยสองพันกีบค่ะกระสอบ
ให้เตือยขึ้นยกให้เลยพี่น้อง พี่น้อง ไว้โอ้ปลาเมายกได้
แม่นเอาเลี้ยงไปแบบนี้เลยเจ้าอันได้บ่เออเออ เออแบบนั้นล่ะ
หันปากให้
แนวได้ก็ได้หันเข้าในก็ได้
เผื่อมันจั่วของที่ทุกท่านดิ
บ่จั่วตีเฮ้ย เออได้แนวน่ะกะ ข่อยลงก็เด้อบัดนี้ มันสิกรีด
คุณก็ขึ้น
เออขึ้นกันโลเจ็ดกระสอบนึงดอก
มามามามื้อนี้เจ็ดครอบครัวพี่น้องเอ้ย ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางไอพร ที่ว่าซอยเหลือข้าวน้ำซ้ำปลาให้คนบ่มีอยู่มีกิน
จำนวนเศร้ากระสอบเนาะของอ้ายเนาะ
แม่นจำนวนซาวกระสอบ
แม่นจะจบในมื้อนี้เนาะของอ้ายพร
จบ จบนะ เหลือเจ็ดกระสอบพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เพิ่นว่าให้ครอบครัวละกระสอบไปเลยเพิ่นว่าถ้าให้ถ้าให้น้อยก็ยันบ่พอเพิ่นว่า
แม่น
มาแล้วพี่น้อง
ไปสีมันก็ได้บ่หลายดอกมันเป็นข้าวเปลือก
แม่น ก็ได้อยู่ครึ่งสอบเนาะถ้าไปสี
บ่ครึ่งปานใดได้บ่แพง
บ่ครึ่งปานใดเนาะครึ่งแต่บ่ครึ่งแบบเต็มที่พี่น้อง
แม่น ได้ลองปีกลัวเนาะทั้งกลัวข้าวสารน่ะ
แม่น แม่น
โอ้ยเนาะแม่ของมันบ่คำแล้วก็มี
โดยแม่บุตร
แล้วก็มีทองมีเนาะเป็นน้องสาวเพิ่นแต่ว่าออกครอบครัวต่าง
โดย
ก็มีแม่แม่นี่นะล้านหลายหกคนพวก
หลานหกคน
อัน บ้านที่สว่าง
โดย
เข้ามา เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเด็กๆเข้ามาลูกเข้ามาขอบใจอันขอบใจลุงมาขอบใจลุง
อ่า
อ่ะเอิ้นลุงเนาะ
โดย
เอามาขอบใจเพิ่นเอายืนก็ได้ดอกบ่นั่งหรือนั่งติบ่แพ้
ยืนโดนแหละ
ยืนก็ได้เนาะมันจังสะดวก
แม่นแม่น
เอาทีละคนเด้อเอาแม่บุตรขอบใจอันทั้งอ้ายเพิ่นแน่
ไอพร
ขอโมขอบใจเด้ออ้ายก็ดีลูกหลาน
บ่าวพรบ่าวเพิ่นเกิดน้ำหลังเจ้าเลย
บ่าวพร
<laughs>
อายุดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงเด้อมันยืนอายุร้อยปีพันปีพุ่นแหละ
โดย
ขอบมุกขอบใจละลาย
เอาทั้งแม่น้อยบัดนี้
ขอบใจ
บอกบ่เป็น เบาโลด
จะขอบใจ
เว้ารถ
ขอบใจบ่พ้นบ่
แม่น
โดย
ไม่บอกไปได้
ที่แห้งให้ว่าให้ยืนอายุร้อยปีพุ่นแหละ
ไม่ได้เบาได้
อ่ะทั้งอันเอาขอบใจลุงด้วยลูกคุณหลายๆคนนี่
ใจหลายๆเด้อขอบใจลุง
ขอบใจลุง
ลุงพร ลุงพร
เออ
ขอบใจเด็กพร
เออขอบใจด้วยลูกเอาขอบใจลุงด้วยลูก
ขอบใจลูกขอบใจลุงพร
ขอบใจด้วย เอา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 สีดงสีดงดีกว่าเอามา
สีดงไผสีดง
สีดง เอาขอบใจลุงด้วยลูก ลูกสาวหนกลูกสาวหนก
ขอบใจด้วย
มาขอบใจลุงด้วยลูก มาทูอันนี้ลูกทู
อาทูมด้วยเอา
มาทูน่าว่าบ่แจ้งว่าบ่ถองเอามาทู
เว้าบ่ท้องพี่น้อง
มาใกล้ๆมาสึงป่า
นะ
อันนี้ไปเหี่ยอยู่ป่าที่ซี่
<laughs> อันนี้
แม่นเลยได้ใช้หญ้ามานี่จนเอาสินไปขอสินอยู่เที่ยงหน้าเขาห่อมา อะ
เออเพิ่นไปคลอด
หัวทองบางใหญ่ไปหาขี้ซี่ไปเหี่ยอยู่ดงผม
เนี่ย
อ๋อ
เอาลูกอ่ะเอาขอบใจขอบใจลุงลูก
เดี๋ยวชี้ดูมาไหน
ก็เลยได้ซื้อซี่นี่ซี่ดงนี่บักซี่ดง
ขอบใจ ขอบใจ
สื่อสีดงบ่ซื่อ
บักซี่ดงเขาเอิ้น
<laughs>
ไปเหี่ยอยู่ป่าโผบ่ได้มีน้ำมีในล่าง
ไปคลอดอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยไปหา
อ่ะ อ่ะก็ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะเอาขอบ
โดย
เบิดทุกคนละตี้
ขอมกขอบใจเด้
เบิดแล้วอืม
อบ่าวพรก็ดี
โดย
อายุหมันยืนแข็งแห้งเด้อหมื่นหมื่นปีพุ่นแหละสุขภาพแข็งแรงกว่าเก่า ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางป้าเมาเองก็เป็นตัวแทนของทุกคนเนาะใน
โดย
ในอัน ฐานะที่เฮาเป็นสะพานบุญก็ขอขอบมกขอบใจทางอ้ายเด้อที่ซอยเรือสุกยู่ตลอดมาทั้งทีมงานของเฮาเบิดสุขุสุขคนแล้วก็ซอยเรือผู้ขาดผู้เคินตามความเหมาะสมเนาะก็ขอให้บุญค้ำนำสู้อ้ายเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
อาชีพการงานของอ้ายก็ขอให้ มันคงถาวรแล้วก็ขอให้ก้าวหน้าขอให้เจริญรุ่งเรืองให้บุญหักษาเด้อ
โดย
ให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของอ้ายเด้อ
โดย
เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่ทุกวันเด้ออ้ายเด้อขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญ
โดย
สำนี่ล่ะเนาะน้องให้พรก็ได้
โดย อ้าวบัดนี้ก็ยกเอาเลยใส่รถเข็นได้เลยบัดนี้
เด้ออ่ะ ทยอยเอาไปได้บัดนี้เนาะคนก็เพื่อนละสอบ
โดย เฮือนละก็สอบพี่น้องบ่แพงก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางแอพรเนาะซอยเหลือเข้ามาบางคนก็เว้าบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็
โทรศัพท์นี่แหละไปซื้อมา
บ่เคยจักเทื่อเนาะบางคนก็ได้
เป็นอันนั้น
ใครจะบอก
อืมใส่
สอง
กระสอบไปเลยพี่น้อง
เอาแพงเด้อเอาไปให้หมอตะ อืม ไม่เท่าเตือย
นี่ก็สิเอาไปสีเลยพี่น้องใกล้ๆโรงสีเข้าโรงสีไปเลย
บนซีอันผู้ซีบ้านน้อยก็ได้อันนี้ของอาวเนาะ
เออคำก็เอาไปแล้ว
ยังเอาด้วยกระสอบ
พอกระสอบนั่งแข้ง
เอาแพงป่ะ ดูแรงไปให้ อยู่อยู่บ่เรื่อยเรื่อยใช่บ่
เอามาพี่แหละ
ฮะเออเออเออ
ของไอ้แพง นั่นครับ เอาไปสีเลยพี่น้อง
เอาแพงค่ากระสอบ ก็ต้องหายไปที่ว่า
ก็เรียบร้อยพี่น้องบางคนก็พอใส่รถเมื่อ
โลว่าไงคะ
ยกได้อยู่บ่เบิ่งสิยกไปให้
เป็นหยังดอกละ
เบิ่ง
บ่เจ้าน่ะสิสะดวกมือแรงบ่ไปส่งมือแรงบ่หรือว่า หรือว่าส่งหรือว่าซุมเฮาคันว่าไปมือแรงก็ไปมือแรง
ยังมาอยู่พี่ดอก
ฟัง ฟังฟังฟังคอยสิเว้าคันเฮาคันเจ้าพ่อนะเฮาก็ไปส่งมือแรงเฮาก็ไปถ่ายคลิปแล้วเฮาก็มา
ขอบใจขอบใจ เออมาห้องซีเลยหมด
อืมคันเจ้าบ่
เพิ่นก็สิเอาไปโรงสีเลยพี่น้องเอ้ย
ไป ไป เจ้าได้คันว่าบ่อยากให้เจ้าได้มันบ่ได้เป็นหมองตั้งดอกปูปลาหน้าหน้า เออ
แพงก็สิยกไปให้แม่เฒ่าตั้งเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ
นี่ได้ยัง ซื้อตลาดบ่
ใส่ทางหลังพี่เฮ้ย
ฮะ
เอามาใส่ทางหลังพี่
ทางหลังบ่
ของง่ายจะเอานั่นแหละตัวนี้เขาจะเอาเมื่อไว้ตัวนี้
เออ
ของเขา
ไป เอาไปแพง
ของเจ้าของของสีนั่นแหละ
เอาให้แม่แม่ใหญ่
สอบเดียว
สอบเดียว
แม่ตัวแล้วอะแกไปหายของได้นี่นะของมัน ยายนี่นะยายได้
ของยายน้อยอ่ะนะ คนละสอบเด้
บอกเดี๋ยวว่าเอาไปให้
อ่ะพี่น้อง เพิ่นขอเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ยพี่น้องพี่น้องเขา อืม
มา
เนี่ยพี่น้องแม่เฒ่า
นั่งคักก่อน ผู้เฒ่านั่งยากพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็บ่มีข้าวกินคือกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เฒ่าแล้วไปทางไหนก็บ่ได้ ลูกสาวเอาข้าวมาให้กินสอบหนึ่ง
ของบ่าวแพงเด้อแม่เด้อี
สบายด เขาบ่าวแพงบ่
แม่
แม่นของไอ้พร
บ่
ไอ้พรอยู่ทาง ยู เอส เอ พู้นแหละ
แม่น
เออ
เพิ่นให้แจกข้าวให้คนบ่มีข้าวกิน
สบายดีพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้มันให้ยืน
แล้วแล้วเขาได้น้ำให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่ากิน
โดย
ผู้เฒ่าให้เห็นให้เห็นหน้าบ่ได้ถ้ากินแต่น้ำลูกน้ำลาน
แม่น
จ้าถูกเฒ่าชม เฒ่ากองแพงกับลานผู้ขานี่แล้ว ลูกหลานในเฮือนนี่แหละ
โดย
เพิ่นเอาเขาให้สอบหนึงให้ผู้เฒ่ากิน เฒ่าบ่มีเขาวมีน้ำเขาเลยเห็นให้เห็นหน้าช้าถูกให้มันให้ยืนเด้อ
โดย สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ของแพงเลยค่ะ
ยังงามๆวะ
อยู่ดีมีแห้งให้กวางให้กวางเมื่อหนาเมื่อในให้ได้ลูกผู้ดีให้เมียผู้
โดย
ได้สู้ผู้ดีให้เมียผู้หูเด้อของแพงเอ้ย
<laughs> สาธุ
ผู้ให้พร
จักสิดีหรือบ่ดีแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องเมียเรื่องลูกนี่
เออ
คนก็ได้ค้อนเต็ม
ไม่ทราบ
เว้น
ยัง
ว่าได้ลายแต่แต่ตี
เอา
ยังบ่สนดอกพี่น้องบ่แพงนะฮะ
เห็นมากองแพง บ่มันน้ำลายกับเว้นเนาะเลย
โดย
แม่แล้วนะล่ะเอ้ย
ไปพู้น
เว้นออกโลด
เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยของอ้ายพร
แม่น แม่น
ทั้งเบิดซาวกระสอบก็เบิดในมื้อนี้
แม่น
ต่อไปอาจสิเป็นของของคุณแม่ทั้งใจดีทั้งต่างประเทศเนาะ
ของคุณแม่ แม่น เพราะว่าเฮาสิเอาทีละคนเนาะบ่แพง
แม่นเอาทีละคน
เอาก็สิต่อไปก็สิเอาของคุณแม่เดี๋ยวก็สิเบิ่งยังมีอีกพี่น้องยังสีสว่างเนาะ
ยังหลายยังหลายเนาะ
ยังอีกยังอีกทั้งหน้าข้องไผ่ก็มี
แม่น
แต่เฮาก็สิทยอยไปเรื่อยๆเอ้าผู้นั้นมาแล้ว
โดย
ผู้นั้นมาแล้วก็ อันสิได้อัน อยู่หนึ่งคนและเดี๋ยวจะ รอให้คุณแม่ก่อน
โดยเป็นของ
ถ้าผู้ได้มาที่หลังก็สิรอเป็นเคสของคุณแม่เนาะ
โดย โดย
แม่นอันนี้ของอ้ายนี่จบแล้วเนาะ
โดยมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอ
แม่น
กล่าวคำว่าสบายดีเด้อก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจทางอ้ายพรหลายๆเนาะที่ช่วยเหลือเข้ามาเรื่องข้าวกินให้คนที่บ่มีกินพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นได้อิ่มท้องก็ให้ได้บุญหลายๆอยู่ดีมีแรงสบายดี
นี่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยผ้าพ้นก็ดีด้านหน้าบ่
สบายดี